โยสโอเคนะครับผมก็สวัสดีนี่เรากลับมาในเกมของ Dokkanbattle กันแล้วนะครับก็วันนี้มากลับเข้าสู่ช่วง Sbr บ้างดีกว่านะครับก็มาเล่น Sbr ของตัวดีสีเหลืองนะครับปลาตัวร้ายสีม่วงอะไรนะก็เป็นแบบ EX-SBR เหมือนเดิมนะครับก็เล่นรอทำคลิปนี้รอไอ้นั่นแล้วกันโกหังนี่ไงโกหังตัวนี้แหละ <laughs> ตัวนี้เลยพูดถึงปุ๊บแม่งออกมาเลยนะโกหัง ultimate ตัวใหม่จะมาในเซิร์ฟเราอีกไม่กี่วันนะฮะไม่น่าจะเกินสองวัน นะรอไปนะตู้มันตู้แบบตู้ธรรมดานะไม่รู้ว่าจะมีโปรโมชั่นหรือเปล่าแล้วก็ตัวมันเก่งมากๆนะใครมีเพชรก็แนะนำให้เปิดเหมือนกันตรงนี้ นะ ก็โอเคนะเมื่อกี้เป็นเวเปอร์ใหม่ด้วยนะรู้สึกจะเป็นเวเปอร์แบบพวกมาเจนบูซาก้านะเมื่อกี้มีโกฮังโผล่มาด้วยโคตรเท่เลย นะ art ภาพตัวใหม่ก็อยู่ด้านหลังเมื่อกี้ไอ art ตัวใหม่ที่จะมาในเซิร์ฟเราเนี่ยนะเมื่อกี้ <laughs> มันอยู่เว้ยนะเออนะครับนั่นแหละมาก็เข้าเรื่องนะฮะทีมผมก็เป็นทีมตัวดีสีเหลืองประมาณนี้ นะ มีเป็นผู้นำของเราก็เป็นของโกเทงสามนะเอามาเป็นตัวผู้นำแล้วก็ตัว damage หลักของเราตีแรงเหมือนกัน นะฮะแล้วก็เป็นเทนจิฮังตัวนี้ ตีได้ stun ได้นะครับตัวสาย stun แล้วก็สาย support แต่ว่าไม่น่าจะ sup ให้ใครได้เพราะว่ามัน sup ให้กับมาเจนบูซาก้าไงซึ่งทีมนี้ก็มาเจนบูซาก้ามีแค่โกเทงกับใครอะมีแค่โกเทงตัวเดียวอะเออแค่โกเทงตัวเดียวเท่านั้นนะครับต่อไปก็เป็นโกคูตัวนี้ ตัวนี้นี่คือดีมากนะครับมีโอกาส great chance ในการ stun โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ stun แล้วก็ตี critical ง่ายด้วยโคตรดีนะครับผมเลยอัพเบิลมานำเบิลยี่สิบไปเลยนะตัวนี้เก่งมากนะฮะแล้วก็ลิงก์ผมก็อัพมาเยอะด้วยลิงก์นี่ สุดยอดนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นสิบเจ็ดตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสาย support แล้วก็สายแท้งมาในตัวเหมือนกันดีมาก sup คิ support defense เพื่อนได้นะฮะแล้วก็บิเกโตบูตัวนี้ก็ เคาน์เตอร์แมน <laughs> เคาน์เตอร์แมนนั่นเองเคาน์เตอร์แมนนะครับช่างมันน่าจะรู้ passive มันว่าทำอะไรบ้างมันเก่งมากตัวนี้เก่งมากๆนะแล้วก็ต่อไปเป็นนี่ตัวเพื่อนนะครับผู้นำของสีเหลือง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟิวชั่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นะครับตัวเพื่อนอะไรเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันดีมากแล้วก็ลิงก์มาเยอะๆก็ดีลิงก์เวลเก้าเวลแปดก็ถือว่าโอเคแล้วอันนี้นะแล้วก็ต่อไปเป็นคูริน Lr ตัวนี้ก็ ตีหมูได้ก็ stun ได้นะครับประมาณนี้นะ โอเค มาเปิดมาเจอกับไอ้สองหนอนี่ นะ item ไหม item แหละผมว่าไม่งั้นไม่ไหวว่ะต้อง item นะ แล้วผมมาเจอโกเทงด้วยไงมันอันตรายเกินผมว่า โอเคแบบนี้ โกเทงอยู่หลังสุดไปนะฮะ defense ใครเยอะสุด defense ของเทนทางเยอะสุดอยู่หน้าไปแล้วกัน ผมจะทำการตีใส่เจ้าถอยไปก่อนนะไอตัวนี้ก่อน จะได้มีโอกาส stun ด้วยนะโอกาสประมาณ high chance เนาะ high chance ปะ น่าจะ high chance นะเทนทาง high chance ใช่ไหมขอเช็คก่อนแล้วกัน medium chance high chance นะครับโอเคประมาณนี้โกคูก็ตีใส่เจ้าเหมือนเดิมไปนะครับเจ้าถอยไปเหมือนเดิมไปโกเทงไม่ตายได้อยู่เนาะ โอเค ตัวนี้ก็เอาไม่ได้นี่หว่าไอ้หาลากไม่ได้นี่ว่าจะได้ คีไม่ถึง ผมลืมดูว่าคีมันขาดแค่คีเดียว ช่างมันแล้วกันเออ fail แล้วก็ fail เลยนะ stun โอเคเยี่ยม แต่เทนชังนี่รู้สึกจะ stun แค่ turn เดียวนะครับ แค่ภายใน turn มันเอง โกคูต้อง stun ไหม stun เยี่ยม โอเค เบิ้ลอีก สวยงามนะครับ โกคูนี่คือตัวสำคัญมากนะ เพราะว่ามัน stun โคตรง่าย แล้วก็แบบ critical ง่ายด้วย คือหลายอย่างจะดีมากมีโกคูตัวนี้นะครับ จะทำให้แบบว่าผ่านได้ง่ายขึ้นมากๆตัวนี้ stun โคตรสูง gauge change นี่ไม่ใช่ว่าเล่นๆนะ gauge change แบบมีไม่กี่ตัวในเกมนะเว้ย gauge change ในการ stun เนี่ยนะ แล้วมันตัวละครที่สายแบบสายโจมตีด้วยนะ เออตีได้ก็มีโอกาส gauge change ในการ stun อีกแม่งเก่งมากตัวนี้นะครับ ใครไม่มีก็แนะนำให้หาเก็บไว้เลย ตัวนี้แบกได้เหมือนกัน นะ โอเค ตอนนี้ก็ เถาไปไปโดน stun อยู่นะครับเท่ากับว่าตอนนี้จะมีแค่หนึ่งตัวมันตีใส่เรามาตอนนี้ โอเคนะ อืม ยังไงเดี๋ยวเนี่ย น่าจะโอเคนะแบบนี้ น่าจะรอดได้อยู่ ตัวเพื่อนตีใส่เหมือนเดิมไปตีให้มันตายไปตัวๆก่อนแล้วกันนะ แบบนี้ อือฮึ ผมน่าจะรอดอยู่ turn นี้ เรามี item ของวิทย์ทำงานอยู่นะ มันอยู่ได้สอง turn นะครับ โอเค น่าจะสบาย สามล้านสาม damage นะครับ ตีแรงมาก นะ เพราะว่าลิงก์เพื่อน up มาเยอะนะฮะ โอเค เบิ้ลไหม เบิ้ลเจ๋ง เบิ้ลอีกสองล้านหนึ่ง เบิ้ลไม้ตายสองคีสองล้านหนึ่งอะไรวะ แรงนะเนี่ย โอเคนะครับ ไม้ตายใส่ Lr เพื่อนมาก็ถือว่าค่อนข้างจะโชคดีหน่อยอันนี้ ดีไม่ได้ใส่พวกแบบตัวหลังๆไงมันจะโดนแรงกว่า ถ้าใส่ตัวหลังๆนะนี้ใส่ใส่ใส่ตัวเพื่อนแทนก็สบายมือหน่อยนะ โอเคติดเบิ้ลนะครับ ดีมาก เบิ้ลอีกไหม พอแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร เคาน์เตอร์แมนไปเลย อืม เคาน์เตอร์ห้าแสนไม่ critical ผมปลดแค่หนึ่งทางแล้วเนี่ยมันยังเก่งอยู่นะครับ นะ ถ้าใครได้ปลดสักสองทางนี่คือจะเริ่มเก่งมากๆแล้ว เพราะว่ามันจะจะได้แบบปลด critical รัวๆไง ปลด critical ได้เต็มที่นะ โอเคมา ตอนนี้ก็ โอ้โห มันตีจากหน้าใส่เราเว้ย ไม่เป็นไรนะฮะ ผมให้เทนชังไปแทงแล้วกัน defense เยอะสุดละ แบบนี้ เอ้ย มันไม่ได้คีนี่หว่า โอ้ผมก็ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ทำอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> คีก็ไม่ได้ให้ตายเถอะ โอเค คุณลินไม้ตายใหญ่ อืม มันได้ไม้ตายใหญ่พอดีเป๊ะเลย ขาด ขาดนิดเดียว ให้ตายเถอะ ผมอยากให้มันได้ไม้ตายเล็ก จะได้มีโอกาสในการ stun ด้วยนะครับ โอกาสประมาณ medium chance นะ เออ ช่างมัน แต่ผมมีโอกาสตายได้ประเด็น โอ้ย แต่ไม่น่าตาย เราจะเสี่ยงไหมล่ะ ผมจะเสี่ยงแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่ะ เสียดายที่ช้างไม่ได้ไม้ตายว่ะ แม่งโคตรเสียดายอ่ะ จริง เห็นเราเสี่ยงไปว่าวะเนี่ย เบิ้ลธรรมดา stun ไหม ไม่ stun หรอ โอ้โห ตีสองรอบไม่ stun เลย ไม่จะติด passive ในการ stun เลยอ่ะ โคตรเสียดาย คุณลินจะโดนไม้ตายหรือเปล่า ถ้าโดนนี่ผมตาย อย่าโดนเถอะขอร้องละครับ ผมว่าแล้วครับผม โอเค รอดตาย <sighs> นะ ผมเชื่อว่าผมจะรอดเพราะว่ามันใส่ไม่ตายไปแล้วไง turn ที่แล้วไม่น่าจะใส่ซ้ำสองนะ แต่ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีเหมือนกันนะบางทีก็ใส่ไม่ตายมาซ้ำสองเหมือนกันก็มีเหมือนกันเออ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะอันนี้ก็สบายแล้วมัน stun มาอยู่ตอนนี้ สบายเธอแล้วตอนนี้สบายแล้วน่าจะผ่านสบาย turn นี้นะครับ phase นี้ phase แรกก็น่าจะไปได้อย่างสวยงาม นะ เสีย item หนึ่งชิ้นใน phase แรกก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ ถือว่าคุ้มแล้วตอนนี้หนึ่ง item ต่อหนึ่ง phase นี่ถือว่าดีมากนะถ้าทำได้นี่คือดีมาก หนึ่ง phase หนึ่งชิ้นนะครับต่อไปเจอพวกกินิว ห้าตัว อืม ห้าตัวก็ สู้ยากนะผมว่า ผมว่าห้าตัวสู้ยากกว่าพวกแบบเจอสองตัวไงเพราะว่าทีมเรามันสาย stun นะครับ อันนี้เจอห้าตัวเลยอันตรายมาก แต่ก็ดีเพราะว่าเรามีคูรินโผล่มาด้วยคูรินนี่ตีหมูได้นะฮะโอเคเข้าทางกันละ อ่า อาจจะต้องใช้ item เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมว่า แต่ใช้อะไรดีล่ะผมว่าใช้ item งูดีกว่านะอืม การ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ heal มาเต็มหลอดโอเค นะ เอ่อตีแบบธรรมดาห้ามตีหมู่เอ้ยห้ามตีไม้ตายใหญ่คุณเรน ต้องแบบนี้เนาะ โอเค นะถ้าคุณเรนติด stun ได้ทั้งหมดจะดีมากนะแต่มีโอกาสแค่ medium chance โอกาสกลางๆเท่านั้นโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็ ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย นะแต่แต่ก็ถือว่ามีลุ้นแหละเออ บางทีมันก็ติดบ่อยเหมือนกันนะ medium chance เนี่ย ไปหนึ่งล้าน damage พี่คุณดินพี่หัวรถของเรา อือฮึ ไม่ stun หนึ่งแล้วโอเคไม่ สักตัวดิสักตัวหน่อยสักตัว ไม่สักตัวเลยโอ้โหหาตีไปตีไปห้าตัวไม่ติดสักตัวไม่ได้มาเชน โอเคไม่ตายใส่มาแล้วนะครับ เสียดายมากนะเมื่อกี้ไม่ stun สักตัวเลย มันตบตอนละหมื่นโอ้เจ็บเหมือนกันนะทำเล่นไปนะเจ็บนะ แต่ทางล้านแปดนะครับ โอเคเบิ้ล เยี่ยม กินิวก็ตายเลย <laughs> ในทางนี้ตีแรงมากนะตัวนี้ เป็น support ที่ตีแรงมากๆเลยอะไม้ตายมาอีกแล้วเว้ยยาดิเฮ้ยแสนหนึ่ง โอ้แม่งใส่แบบโอเคกินิวไม่ตายโดนสิบเจ็ดฆ่าตายโอเคอย่างนั้นก็ได้เก็บไปได้หนึ่งตัวนะครับ turn นี้ ถือว่าคุ้ม item แล้วล่ะ หัวหน้าทีมมันตายไปแล้ว เปิดมาอย่างนี้เหรอ item นะครับ item เพิ่มไปเลยอย่างนี้อืมฮิวซ้ำสองผมจะตีใส่ใครก่อนดีตอนนี้ ผมว่าตีใส่เจ้า นี่ก่อนน่าจะโอเคนะเจ้าเจ้าตัวสีฟ้าก่อนชื่ออะไรนะเบอร์เตอร์บัตเตอร์นะไอตัวเนยนะครับ โอเค แล้วก็บิโต้นี่ ตีใส่เจ้านี่ไปนะฮะ เอาชัวร์ก็ตีใส่ตัวเดิมก็ได้ตัวสีฟ้าเหมือนเดิมก็ได้เผื่อมันไม่ตายแบบนี้ โอเค โดคังโหมดขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วนะครับ ใจจริงนี่คือผมอยากใช้เฟสที่สามนะเพราะว่าโอ้โหแม่งใส่ไม่ตายดักหน้าหายใจเย็นดิ อย่าใส่ดักหน้าได้ไหมเนี่ยมันเจ็บนะเว้ยโดนมาสองโดนมาสามรอบผมก็ตายนะเสื้อมีสามแสนไงโดนสามรอบก็ตายแล้วเนี่ย ถ้ามีสี่แสนตีมาเราก็แสนบาทแสนบวกก็โดนสี่รอบสามรอบก็ตายแล้วนะ โอเค เหลือสามตัวนะฮะเมโต้จะเบิ้ลให้เราได้ไหม โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่นะ คือตอนนี้ผมอยากเก็บตัวขโมยไว้ใช้ในเฟสสามนะครับ เพราะว่ามันเจอศัตรูสามตัวไงเฟสที่สี่นี่รู้สึกจะเจอกับบูกับบาร์บี้ดี้ซึ่งมันน้อยมากศัตรูแค่สองตัวนะครับ อาจจะต้องใช้ในเฟสสามนะถ้าทำได้ก็จะดีมากเลย นะแล้วเราค่อยไปให้แบบให้พวกโกคูมัน stun ใส่บูอะไรเงี้ยมันเน้น stun อยู่แล้วทีมเราอะเออเจอพวกสองตัวจะง่ายกว่านะผมว่า อ่ะฮะ อืม โอ้โหแม่งค่อนข้างจะยากนะ <laughs> ให้ชิชังไปแท้งดีกว่าผมว่าตีใส่นี่ไป แบบนี้แล้วก็คุรินตีหมู่ไปนะครับอ่าฮะตีหมู่ อ่าฮะ จี๊ดแม่งเอ้ยจี๊ดมันตีดักหลัง คุณคูโดนก็เจ็บนะเนี่ย แต่น่าจะน่าจะได้อยู่นะผมว่า ล้านหกนะฮะ ผมว่าไหวอยู่ โอเคตายเลยเบิ้ล เบิ้ลตายเลยธรรมดาเตะธรรมดานิ่ง โกเทงจะฆ่าได้ป่าวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยกลัวเนี่ยเฮ้ยกลัวนะเว้ย ผมว่า damage แม่งฆ่าไม่พอนี่แหละ damage damage มันอาจจะฆ่าไอ้จี๊ดไม่ได้นะ stun โอเคเยี่ยมโอเคคุณลินช่วยไว้นะฮะ เฮ้ยเราตายใช่ไหม ตายไหมไม่ตายนั่นไงถ้ามันไม่ตายนะจี๊ดใส่ไม่ตายใส่โกเทงนี่ผมตายเลยนะ อันนี้โชคดีคุณลินมา stun ให้เราโอ้โหขอบคุณมากคุณลิน นายช่วยเราได้เยอะมากเลยตอนนี้ ขอบคุณมากโอเค เราขมวดขึ้นมาเกือบเต็มนะครับก็จะรอให้มันเต็มเก็บลูกแก้วสีเหลืองไปเลยเอาขึ้นมาง่ายๆหน่อย โอเคได้อยู่เนาะ น่าจะโอเคอะตอนนี้นะครับไอเทมเราก็ใช้ประมาณสามชิ้นได้แล้วนะ สามชิ้นก็สามก็ถึงเฟสที่สามได้ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วไอเทมเฟสละสามเฟสละหนึ่งชิ้นอย่างที่บอกไป นะ คือตอนเล่นก็พยายามให้มันแบบไปตี stun บ่อยๆแล้วกันพวกโกคูอะไรเงี้ยนะมันมีโอกาสเกตเชนไงแบกได้นะฮะ โอเคเปิดมาอย่างนี้เหรอ อาจจะต้องใช้ผีเลยนะฮะอืม หรือไม่ก็อาจจะใช้ดีป่าวะ ใช้ดีกว่าเอาให้มันแบบเหลือไอเทมอย่างหนึ่งชิ้นเท่ากันดีกว่า <laughs> ผมเล่นแบบผมผมชอบสายสมดุลไงเห็นเห็นแบบไอเทมหนึ่งชิ้นแบบไม่มีแค่สองอันคือเห็นแบบเห็นไม่ได้ต้องใช้แบบให้มันเท่ากันให้เหมือนลงมาเท่ากัน นะให้มันแบบมี balance หน่อยนะเออ โอเค คุณลินตีหมู่ไป อือฮึ แล้วขโมยจะได้เต็ม turn หน้านะครับ ก็จะดีมากเพราะว่ามีตัวเพื่อนผมมา Lr สามปีนั่นเอง ไม่ตายได้ไหมได้เยี่ยม โอเคสวยงาม turn หน้าจะมีเบจิโต้โกเทงแล้วก็เบจิโต้บูนะโอ้โห ของเราฟิวชั่นสามตัวเลยเว้ย เจ๋ง stun ไหมคิริคอน stun หน่อยสักตัวหนึ่งโอเคอย่างนั้นได้ stun หนึ่งตัวดีมากนะครับ ได้ stun Android สิบสี่ไปนะ มันชื่อสิบห้านี่ตัวนี้ผมจำได้ตัวไอตัวไอแว่นนี่ไอตัวสีม่วงชื่อสิบห้าใช่ไหม น่าจะใช่อืม โอเค burn ไหม burn ธรรมดา แม่งตีไม่ stun ได้ไงวะเกตเชนให้ตายเนี่ยโอเคโอ้โหไม่ได้ตีดักหน้าด้วยสบายแล้ว แล้วแม่งแบบ ขี้ลูกแก้วโคตรเชี่ยดูดิ ลูกแก้วแม่งเหี้ยมาก <laughs> ลูกแก้วอย่างเหี้ยเลย ไม่ได้ไม้ตายอย่างงี้ไม่ได้ไม้ตายว่ะ ว้าวสุดยอด โอ้สุดยอดมากเลยครับแบบนี้ เอาไงดีอะ <laughs> แย่เลยอ่ะอย่างเงี้ยแย่มากอ่ะ อาจจะต้องใช้เทมนี้นะครับโหผม ผมใช้เทมเปลืองมากเลยเฟสนี้เพราะว่าลูกแก้วไม่พอไงถ้าได้พอนี่ผมผมจะไม่ใช้เทมเลยไงจะได้เราขโมยพอดีแม่งต้องยอมปะ โอ้แย่มากเลยอ่ะตอนนี้แย่มากนะครับ แต่ไหวอยู่ โอเคเราขโมยน่าจะได้เนาะได้แหละ โอเคไม่ตายใหญ่พอดีด้วยสบายเยี่ยม โอเค น่าจะผ่านได้เลยนะครับ แต่ผมกลัวตอนเฟสสุดท้ายไงมันอาจจะโดนมันอาจจะอาจจะใช้เทมไม่พอนะมันเหลือแค่แค่สามชิ้นนะครับ ผ่านได้ไหมน่าจะผ่านได้แต่ว่าต้องพึ่ง stun โกคูบ่อยๆเลยพึ่ง stun โกคูกับเทนชิฮังอะไรเงี้ย ถ้ามันติดบ่อยๆจะดีมากจะผ่านได้ง่ายเลย โอเค critical counter นะฮะอ่าฮะ ตัวเพื่อนได้โลคโมนะครับสบายเบื่อแล้วสามล้าน damage กดให้โดนทุกทุกชิ้นทุกดอกโอเคเยี่ยม น่าจะ one shot เกือบเดี้ยงเลยนะ น่าจะหายหมดแถวนะเหลือแค่สิบสี่ตัวเดียว ไม่แน่สิบสี่อาจจะตายได้เลยเออลองดู อาจจะตายได้เลยก็ว่าได้ ขอ critical ได้ไหมเพื่อน ไปเลย Final Fast ไปเลยพลังขึ้นเตาภาษาพลังเอ้ยเลี่ยงไหมเลี่ยง critical ห้าล้านไม่เลี่ยงได้ยังไงอ่ะ <laughs> ตีไปสี่ล้านเก้าอ่ะโคตรแรงเลยโอเคสวยงามนะครับได้กลับมาเลือดเต็มหลอดแล้วก็ phase สุดท้ายแล้วอันนี้เจอกับพวกจามันบูกับบาร์บี้ดี้นะฮะสองตัวเท่านั้น นะ เราเน้น stun เอาอย่างเดียวตอนนี้นะครับเน้น stun อย่างเดียว แต่เปิดมาไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะอย่างนี้ ผมอาจจะต้องใช้ผีนะจริงๆจริงจังด้วย ผมประเดิมด้วยผีไปก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าคิดยังไงไม่รู้ผีแล้วประเดิมด้วยผีเลย โอเคแล้วก็เทนทางตีใส่บูไปนะครับเพื่อจะให้บูมันตีเบาลงไงเพราะว่าเทนทางลด เอ ที เค ได้นะครับมันเลเวอร์ เอ ที เค ได้ เพราะว่าบาร์บี้ดี้มันก็ไม่ได้ตีแรงหรอกมันตีแรงแค่ไม้ตายอย่างเดียว นะ อืมไม่น่าให้กูลืมเก็บไม้ตายใหญ่เลยว่ะคิดจะอยู่ของกูเนี่ย ลืมไปว่าเมื่อกี้ลูกแก้วฟ้ามันได้เยอะเกินฮะ โอเคไม่เป็นไรเนาะช่างมันแล้วกัน เออเลเวอร์ เอ ที เค บาร์บี้ดี้บ้างก็ดีนะ อืม ลดทั้งคู่ก็ดีนะครับจะได้แบบให้มันตีเบาลงมาทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าทีมนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าจะมีตัวละครสาย debuff เอ ที เค ศัตรูไง เป็นสายลุยส่วนใหญ่สายลุยสาย stun สายตีส่วนใหญ่ไงมันได้เหมือนพวกทีมตัวร้ายแดงหรือทีมตัวร้ายฟ้าอะไรที่มันแบบมีตัวละครคอยลด เอ ที เค ศัตรูอยู่มันก็ไม่มีเหมือนกันไงทีมนี้ เป็นสายโจมตีส่วนใหญ่นะ โอเคเมื่อกี้ไอ้ทางติดเบิ้ลไปดีมากเลย อือฮึ สิบเจ็ดก็ตีบาร์บี้ดี้ไปนะครับเจ้าพ่อเวทมนต์งั้นเหรอฮะระเบิดไหมอ่ะเจอระเบิดสิบเจ็ดหน่อยไหมอ่ะนี่เราเวทมนต์เจอระเบิดหน่อยเป็นไงล่ะ โอเคนะลด เอ ที เค ไปได้สองตัวนะครับก็ดีมากแล้วจะได้แบบว่า ทำให้มันตีตีใส่เราไม่เข้านะครับมันจะตีใส่เราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ตอนนี้ นะ แต่ก็ต้องใช้เทมด้วยนะถ้าไม่ใช้ก็ตีใส่เราเข้าเหมือนเดิมอ่ะจริง ผมอาจจะต้องจัดการบูก่อนนะผมไม่รู้สิ คือตอนผมเล่นผ่านรอบแรกผมจัดการบาร์บี้ดี้ไปก่อนนะอันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นจัดการบูก่อนบ้างแล้วกัน นะน่าจะไหวอยู่ มั้งอะนะ หรือเปล่าวะ น่าจะได้เลยเนาะ โอเค ยีโต้ตีใส่บูไปแล้วก็ไอเทมนะครับห้ามลืมใช้เลยต้องใช้ไม่ใช้ก็เจ็บ ไอเทมเก็บหมดแล้ว ชิบหายแล้วต้องรีบปิดเกมให้ไวนะโกคูตีใส่บูไปนะฮะ เออ เพราะว่าบูอันตรายมากแต่บูแม่งตีดักหน้ามาเยอะแล้วอะ อาจจะต้องตีใส่บาร์บี้ดี้ป่ะ ผมว่าตีใส่บาร์บี้ดี้ดีกว่าเพราะว่าบูมันโดน เอ เค ไปสองรอบไงมันโดนทางเบิ้ลไปสองรอบอะเออน่าจะตีใส่เราไม่เข้าเท่าไหร่นะ ผมว่าให้โกคูสู้ตีใส่บาร์บี้ดี้ stun ดีกว่าเออน่าจะพอโอเค อ่ะฮะไม่ตีไม่ตายใส่มาเลยเว้ยดีดีดี สามล้านห้านะครับ ไปเลยอุ้ย นี่เราครึ่งหลอดเยี่ยม โอเคดีมากตอนนี้นะครับเปิดมาค่อนข้างจะโอเคอยู่ อีโต้เราครับหนึ่งล้าน critical เบิ้ลอีกรอบนึงสวยงาม เบิ้ลบ่อยๆจะดีมากนะฮะ critical อยู่แล้วโหเยี่ยมมากบทแค่ทางเดียว คิบ่อยเหลือเกินโอเคไม่ตายไหม โอเคเบิ้ลอีกรอบนึงนะครับอือฮึ โอเคตีบรรดาใส่เรามาก็เคาน์เตอร์ฟรีครับ บูนี่เจ็บนะเกือบตายแล้วโอเคใช้ได้ เธอนี้ไม่ไม่ได้ใส่ไม่ตายใส่เราเลยนะ <laughs> ศัตรูนี่คือไม่ได้ใส่ไม่ตายใส่เราเลย อ่อนข้อไงวะ stun บาร์บี้ไปเรียบร้อยนะครับเยี่ยมนะ แน่นอนอยู่แล้วอุ้ยหลบด้วยเป็นไงล่ะหลบหก หลบหกอิสเรียว โอเค มาตอนนี้ก็มีไอเทมวิททำงานอยู่นะครับไม่ต้องใช้ไอเทมเพิ่มก็ได้นะ ติดใส่บูไป เหมือนเดิม ตอนนี้บาร์บี้ดี้ก็จะพอไปวนก็โดน stun อยู่นะฮะสบายแล้วแล้วตอนนี้ ชิวๆแล้ว ก็น่าจะผ่านแล้วแหละตอนนี้ ถ้าเราเล่นแบบไม่ประมาทเกินไปก็น่าจะผ่านได้นะ โดนมาเท่าไหร่เอ่ยเก้าหมื่นนะครับ ขนาดมีไอเทมวิทแล้วก็โดนลด เอ เค แล้วนะยังตีมาเก้าหมื่นนี่ถือว่าแรงมากนะครับ นี่เราลด เอ เค เก่งใช่ไหมเบิร์นอีกรอบนึง เส้นทางแม่งแบกเหมือนกันทำเล่นไปนะเส้นทางนี้ก็แบกได้นะครับตีก็แรงแล้วก็ stun ได้ด้วยอ่ะลด เอ เค ได้อีกต่างหากดีมากเลยนะ แบกแบบใช้ได้ใครใครเพิ่งได้มาก็เอามาเล่นใน Sbr ใหม่ได้เลยแบกได้เยอะมากอันนี้นะเก่งมากเลย โอเค เรียบร้อยบูตายนะครับโอเคสวยงาม ไอ้เหี้ยไม่ตายเลือดเหลือหนึ่ง <laughs> นึกว่าจะตายก็ไม่ตายสักทีโอเคโกเทงปิดปิดฉากได้เนาะล้านสอง เรียบร้อยนะครับน่าจะผ่านได้แล้วนี้ เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นเหลือแค่ศัตรูแค่รายเดียวเหยื่อรายแรกเหยื่อรายเดียวของเรา เอาละ นะถ้าจะให้ชัวร์นะครับไอเทมนะครับแน่นอนผมต้องใช้แน่นอนไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ผ่านได้ อาจจะโดนแม่ตายใส่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยตายได้เหมือนกันนะเว้ยเออ นะเพื่อความชัวร์ใส่ไปเลยครับไอเทม ชิ้นสุดท้ายของเรานะฮะเรียบร้อย นะ ประมาณนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดก็จะผ่านได้ผมว่า คงไม่น่ามีเกมบั๊กอะไรเกิดขึ้นนะอยู่ๆบาร์บี้ดี้ตีมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปของ EX-SBR สีเหลืองนั่นเอง นะก็ผ่านได้นะทีมนี้ก็ค่อนข้างจะชิวๆผมว่า ทีมเนี้ยง่ายกว่าทีมตัวไลท์ตัวดีสีฟ้าง่ายไอ้ตัวดีสีฟ้าจะยากกว่านะถ้าใครมีตัวละครหน่อยๆก็จะน่าจะผ่านได้ง่ายกว่านะไอทีมนี้นะครับ เพราะว่าทีมนี้ได้แบบตัวละครเพื่อนก็ มีให้ยืมเยอะไง ไม่ใช่มีให้ยืมเยอะดิเขาเรียกว่าไงอะตัวละครสีเหลืองที่เป็น Lr มันเก่งไงนะพวก Lr สามปีอย่างเงี้ยแบกได้เหมือนกันมี defense ให้มาตั้งต้นเยอะนะแล้วก็ตีแรงมาก นะพวกสามปีอะไรเงี้ยเบจิต้าใหม่ก็ Lr ก็เก่งเหมือนกันนะเล่นได้เหมือนกันไอเบจิต้าใหม่ไซยะสอง Lr นะเบจิโต้ก็แบกได้ไอเบจิโต้ผมแค่ปลดแค่หนึ่งเส้นทางนะเบจิโต้เหลืองเนี่ยนะเก่งมากเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับอืม แต่เอาจริงถ้าใครแบบว่าไม่มีโกเทงเหลืองก็ตัวอื่นมานำได้นะครับวันนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่เหมือนกันมันแค่เป็นตัวละครแบบสายนำได้สูงสุดมากกว่านำแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นำได้สูงสุดไงนะแต่ถ้าใครมีพวกแบบบาดักก็มานำแทนได้บาดักเบจิต้าเพียวไซย่ามานำได้เหมือนกันนะเออนะคือตัวอื่นนำอาจอาจอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้มันบางไงไอโกเทงไซย่าสามมันบางมากนะครับแต่ก็ตีแรงเช่นกันเออก็แลกกันไปประมาณนี้นะทีมนี้ก็ผ่านได้ง่ายนะผมว่าไม่น่าจะยากเกินกำลังของพวกเรานะ ขอแค่มีตัวละครหน่อยก็ผ่านได้แล้วอันนี้นะครับทีมตัวดีสีฟ้าผ่านยากกว่าเยอะเลย <laughs> นั่นแหละก็วันนี้สำหรับทีมตัวดีสีเหลืองของเรานะครับก็ค่อนข้างจะ ไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับก็แบบกลางๆอ่ะเออฝึกวอร์มๆไปอันนี้ <laughs> ตัวสตันมันเยอะก็สบายหน่อยนะเออประมาณนั้นแหละนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมรอคลิปอัปเดตพรุ่งนี้ ไม่รู้จะมีอัปเดตมาหรือเปล่ารอดูแล้วกันเออคลิปโกฮังอนาคตเปิดกาชาเปิดแน่นอนนะจะเกลือเปล่ามาดูกัน <laughs> โอเคแค่นี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วบาย